เปิด สี่ สาเหตุอดรับเงินหมื่น ลงทะเบียนไม่ผ่านสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่เปิดให้ลงทะเบียนมีนาคมนี้ ส่วนเงินหมื่นเฟสสาม คาดว่าเมษายนเตรียมรับเงินกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำรายละเอียดที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามาเนื่องจากว่าผลการลงทะเบียนรับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทเฟสสอง ได้มีการประกาศผลออกมาเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งสำหรับคนที่เข้าไปตรวจผลแล้วตอนนี้ก็คาดว่ารับทราบกันแล้วใครได้หรือไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้เข้าไปตรวจสอบผลการลงทะเบียนก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้เลยนะคะ ที่แอปพลิเคชันทางรัฐนั่นเอง ซึ่งสำหรับกลุ่มคนที่ได้รับเงินนะคะ จะต้องเป็นกลุ่มคนที่อายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แล้วก็ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ แต่ทีนี้หลายๆคนนะคะ สอบถามเข้ามาว่าทำไมเข้าไปตรวจสอบแล้วไม่เห็นได้รับสิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคลิปนี้เราก็จะมาสรุปให้ทุกคนได้ทราบนะคะว่าเพราะอะไรทำไมถึงมีทั้งคนที่ได้รับเงินแล้วก็ไม่ได้รับเงินทั้งที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์แล้วนั่นเองนะคะ สาเหตุหลักสาเหตุแรกเลยนั่นก็คือเราอาจจะมีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปี ซึ่งตรงนี้เขานับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ บางคนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจจะมีรายได้ไม่ถึง แปดแสนสี่หมื่น บาท แต่เนื่องจากว่าปี สองห้าหกหก เรามีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท ตรงนี้ก็จะถูกตัดสิทธิ์นั่นเองนะคะ จะรู้ได้ยังไงใครที่มีรายได้ แปดแสนสี่หมื่น บาทในปี สองห้าหกหก ก็คือคนที่ไปจ่ายภาษีในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาสามารถเช็คได้จากกรมสรรพากรนะคะ ส่วนสาเหตุที่สองนั่นก็คือในเรื่องของเงินฝากซึ่งมีเกิน ห้าแสน บาทตรงนี้เขาจะนับรวมทุกบัญชีรวมกันนะคะ ซึ่งข้อมูลเงินฝากตรงนี้เนี่ยเขาจะตัดณวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากว่าเรามีเกิน ห้าแสน บาทก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ตรงนี้เขาก็จะนับว่าเราถูกตัดสิทธิ์นั่นเองนะคะ ส่วนสาเหตุที่สามนั่นก็คือสำหรับคนที่อายุยังไม่ครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ตรงนี้นะคะ บางคนคิดว่าตัวเองครบแล้ว เนื่องจากว่าถ้าหากว่านับมาจนถึงวันที่ประกาศผล บางคนก็ หกสิบ ปีแล้วเนาะ แต่ตรงนี้เนี่ยเขาจะตัดเกณฑ์อายุณวันที่ สิบห้า กันยายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ นั่นหมายความว่าคนที่เกิดหลังวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด ตรงนี้จะยังไม่มีสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในรอบนี้นั่นเอง คนที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทคือครบ หกสิบ ปี ก็จะต้องเกิดก่อนวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าศูนย์เจ็ด นั่นเองค่ะ ส่วนสาเหตุที่สี่นะคะ อันนี้ก็คือบางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ มีครบทั้งสามข้อเลย แล้วก็ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้ว แต่จริงๆนะคะบางคนคิดว่าตัวเองลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเรียบร้อยแล้ว แต่จริงๆลงไม่สำเร็จตั้งแต่แรก เพียงแต่ว่าเราเข้าใจไปเองว่าเราลงทะเบียนสำเร็จนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องเช็คกันอีกครั้งหนึ่งว่าตอนที่เราลงทะเบียนนั้นเราลงทะเบียนสำเร็จแล้วหรือเปล่า แต่ถ้าหากว่า เราดูแล้วสี่ข้อนี้เรามีเงื่อนไขครบสมบูรณ์ทุกข้อเลย แต่เมื่อเข้าไปตรวจสอบสถานะนะคะ กลับไม่ได้รับเงินตรงนี้นะ เขาก็ให้เราสามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถโทรศัพท์ไป ซึ่งสามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ช่องทางการโทรศัพท์ก็คือเบอร์ หนึ่ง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  หรือว่ากดเลขหนึ่งสี่ตัวนั่นเองนะคะ เพื่อให้ทางภาครัฐเขามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เราไม่ได้รับเงินในรอบนี้ ถ้าหากว่าเรามั่นใจนะคะ ก็คือถ้าหากเราไม่เห็นด้วยกับผลนั้น หมายความว่าเราคิดว่า เอ๊ะ เราครบสี่ข้อ แต่ทำไมเราถึงไม่ได้เงินนะคะ เข้าไปตรวจเช็คแล้วขึ้นสถานะที่สี่นะคะ ไม่ได้รับเงิน แต่ถ้าเกิดว่าใครขึ้นสถานะที่ห้าก็เตรียมรอรับเงินได้เลย เนื่องจากว่าเขาจะมีการโอนให้นะคะ หนึ่งหมื่น บาทกดเงินสดออกมาได้เลยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้นะคะ แต่ต้องแจ้งก่อนว่าคนที่จะได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ จะต้องมีการเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะคะ ก็คือใครผูกพร้อมเพย์สำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบสอง ก็ยังได้รับเงินอยู่ แต่ถ้าหากว่าจนถึงวันนี้ยังไม่ได้เปิดบัญชียังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เงินจะไม่ได้โอนเข้าให้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด แต่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเขาจะมีการโอนซ้ำให้อีกสามรอบนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถ้าหากยังผูกพร้อมเพย์หรือเปิดบัญชีไม่สำเร็จก็จะเป็น ยี่สิบแปด มีนาแล้วก็ ยี่สิบแปด เมษาเป็นรอบสุดท้ายนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยก็ไปเปิดบัญชีธนาคารให้เรียบร้อย แล้วก็ไปผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อย บางคนอาจจะมีบัญชีธนาคารแล้ว แต่เนื่องจากว่าบัญชีถูกปิดถูกอายัด เพราะว่าบัญชีไม่เคยเคลื่อนไหว ก็ทำให้เงินไม่สามารถโอนเข้าได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นตรวจเช็คให้ดีนะคะ ซึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในรอบนี้ก็จะเป็นคนที่เกิดหลังจากวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าศูนย์เจ็ด ลงมานั่นเอง ซึ่งสำหรับคนกลุ่มนี้นะคะ ถ้าหากว่าอายุ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี จะได้รับอีกรอบหนึ่ง หนึ่งหมื่น บาทเช่นเดียวกันในช่วงเดือนเมษายน ซึ่งก็จะเป็นเฟสสาม แต่จะไม่ได้รับเงินสดแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะได้รับเป็นในรูปแบบของเงินดิจิตอลนั่นเองค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเรารอเช็คกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเขาจะมีการประกาศผลเฟสสามกันเมื่อไหร่ แล้วก็จะเริ่มใช้เงินกันได้เมื่อไหร่ แต่ว่าทางภาครัฐก็แจ้งไว้ว่าตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่หลายๆคนสอบถามมาว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนอีกไหมนะคะ ทางภาครัฐแจ้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเดือนมีนาคมนี้ เปิดให้ลงทะเบียนแน่นอน แต่ถ้าหากว่าเราเป็นกลุ่มที่ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือนำบัตรประชาชนไปรูดซื้อสินค้า ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวทางภาครัฐก็จะเอารายชื่อของเราไป แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ประกาศผลมาอีกครั้งหนึ่งว่าใครจะได้ไปต่อหรือว่าใครจะถูกตัดสิทธิ์นะคะ แต่สำหรับรอบนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี หกแปด ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นคนที่ใช้อยู่ในปัจจุบันไม่ต้องทำอะไรนั่งรอเฉยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเขาประกาศออกมาว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งช่องทางการลงทะเบียนก็คาดว่าจะเป็นการลงทะเบียนแบบออนไลน์นะคะ นั่นก็คือผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้โหลดแอปทางรัฐหรือว่ามีแอปทางรัฐอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็อย่าเพิ่งลบทิ้งนะ เก็บไว้ก่อน เพราะว่ายังจะต้องรอตรวจสอบผลรับเงินหมื่นเฟสสาม แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี หกแปด นะคะ ก็คือลงได้ผ่านช่องทางแอปพลิเคชันทางรัฐเช่นเดียวกัน แต่ตรงนี้ต้องแจ้งก่อนนะคะว่ายังไม่มีการประกาศออกมานะว่าเงินหมื่นเฟสสามจะได้รับเมื่อไหร่หรือว่าการเปิดลงทะเบียนที่แน่ๆจะเป็นการลงทะเบียนวันไหน ซึ่งตรงนี้ทางเราข่าวใส่ขวดละน้อยก็จะติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ